ตามหากันแดดที่ทาระหว่างวันได้ ลูกปัดแนะนำนะคะ ก็อาจจะเลือกเจ้าตัวที่เนื้อบาง แล้วก็ไม่ทำให้เครื่องสำอางหลุด ลูกปัดแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นอาร์แกน Aging Defense นะคะ ก็คือเป็นกันแดดที่กันแก่ของเรานะคะ ทาบนเมคอัพได้ ทารอบดวงตาก็ช่วยลดริ้วรอยที่รอบดวงตาได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองทาให้ดูนะคะ อันนี้คือแต่งหน้าอยู่นะ ก็ หลอดหัวปั๊มจะแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถบีบออกมาอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ โดยที่ถ้าเราทาบนเมคอัพเราอาจจะไม่ได้ลูดปื๊ดลงไปนะคะ แล้วก็ทาได้เลยค่ะ สีเขาจะเป็นสีออกขาวๆลักษณะแบบนี้นะคะเนาะ แล้วก็ทาได้เลยนะคะ ทาบนเมคอัพได้เลยนะคะ แต่ว่าคุณจะไม่ทาวนแบบนี้นะ เพราะเนื้อกันแดดมันต้องการการฉาบบนผิว คุณจะต้องลูบไปในทางเดียวกันนะคะ ก็คือทาบนเมคอัพอย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็สามารถทารอบดวงตาได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ สามารถทารอบดวงตาได้ไม่แสบตานะคะ ตัวนี้เพราะว่าเราแอลกอฮอล์ free paraben free mineral oil free นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย fragrance free คือไม่ใส่น้ำหอม ไม่แต่งกลิ่น ไม่แต่งสี เพราะฉะนั้นคุณทาบนเมคอัพได้นะคะ นี่เห็นด้านนี้คือทาบนเมคอัพไปแล้วนะคะ ด้านนี้คือเมคอัพปกตินะอืมนะคะ คุณก็ทาระหว่างวันได้เลยนะคะ ถ้าจะลูบก็คือลูบไปในทางเดียวนะ อย่าลูบวนนะคะ เพราะถ้าคุณลูบวนน่ะเม็ดเจ้าตัวสารที่มันจะเคลือบกันแดดอะค่ะ มันก็จะไม่ฉาบนะกับผิวให้เรียบดีนะคะ นี่นะคะ ก็ถ้าหากใครนะคะ ตามหาเจ้าตัวกันแดดนะคะ ที่สามารถทาระหว่างวันได้ ลูกปัดก็แนะนำเป็นเจ้าตัว อาร์แกน Age Defense ตัวนี้ กันแดดกันแก่ของเราเลยค่ะ